ตรงเนี้ยระวังเลยว่ามีรถมา
ไปว่าไปตรงที่ไฟหยิบศพมาหยิบศพมาตรงกระบะหยิบศพมาตรงกระบะมา
เรารู้มาเลย
มีสองคน
ปิดเขาหน่อยปิดเขาหน่อย
ถือศพมาดิมือว่างอ่ะ
เพราะว่าที่มีคน
ถือศพ
กล้าไหนได้ดูดิกล้า
แอนสวัสดิการพี่
ได้ดิได้ดูดิ
ไม้สามนะ
สวัสดิการมั้ง
เขาไม่ด่ากันไม่หรออย่าด่าอย่าด่าเนาะ
ของซ่อมแบ่งว่ะ
มีพี่มี
ตอนนี้เนี่ยด่า
ตรงนี้ใครมีกล่องซ่อมไหมเอ่ย
กู
มีครับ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 มี
ไม้เบสนี่เอเตันชัวร์
จ๋า
แม่งจ๋ามาแต่ไกลเลย
โฟกัสอย่างแรกนะเว้ยที่กูว่าง่ายๆเลยคือมึงห้ามล่วงก่อนมึงต้องโฟกัสจุดไอ้โฟกัสไอ้ รถมันอะรถมันคันไหนที่เด่นๆอะมึงจับคันนั้นก่อนก็ได้นะเล่นง่ายๆอะเล่นง่ายๆเอาให้มันล่วงก่อนอะจะได้ไฟแบบไอ้นี่เว้ยตรงๆไม่ล่วงเป็นจุกๆนะเว้ยลงที่เดียวกันนะ
ไม่พอไง
ไอ้รถคันแรกมาเนี่ยมานั่งกับกูดิไอ้แบร์มานั่งกูดิไอ้สัตว์ไอ้แบร์มานั่งกู
ก็มันมีแค่นี้อ่ะ
ตัวร้ายกูดีกว่ามาตัวร้าย
เอาโอ้ยผมว่าเอาคันสีแดงก่อนก็ได้นะคันสีแดงอ่ะเด่นๆอยู่อ่ะ
ได้เดี๋ยวมึงดูในไฟเลยมึงต้องพูดกันนะเว้ย
อ่ะเดี๋ยวไฟกลางอ่ะไฟกลางมองหาพอสสีส้มรถพี่นะแล้วเดี๋ยวรวมลงรถพี่แล้วเดี๋ยวลงพร้อมกัน
ครับเพื่อน
รถคันไหนแซดๆเราน่าจะโดนจับนะ
รถไอเซ็ตนั่นแหละแซดไปแล้ว
มันจับผมไม่ได้หรอก
เฮ้ยรถกูน่าจะแซดสุดแล้ว
ไม่ก็เอาอันนี้ก็ได้พี่ใครล่วงก็เราก็รอเพื่อนขึ้นนะพี่ไม่ได้ก็รอรวม
ใช่ไม่ได้น้องมึงต้องรับเพื่อนขึ้นมันต้อง
โฟกัสรถส้มโฟกัสรถส้มกูมึงเล่นใกล้ๆรถส้ม
ไม่แต่ถ้าล่วงแล้วมึงมีนาโนมึงก็ตั้งไปได้เลยนะ
ก่อนคนจะวาง EMP นะเว้ยมึงต้องดูดีๆนะห้ามเพื่อนเอาอยู่ตรงนั้นนะเว้ยมึงต้องบอกเพื่อนนะมึงต้องเสียงดังอ่ะมึงพูดแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยที่เหลือมึงก็ออกแค่นั้นเลย
นั่นแหละ
ขอให้พูด
ใครเสียงดังอ่ะพี่แบบบอกเสียงดังๆเลยอ่ะจะวาง EMP อ่ะบอกดังๆเลยว่าอย่าเข้ามา
ตะโกนไปเลยว่ากู
วอนะในวอนะกระซิบในวอนะ
มาเดี๋ยวขึ้นรถ
ม
กระซิบในวอมาขึ้นรถมาเข้ามา
ขับมาขับมาขับมา
ไปตามเขาดิไอ้เหี้ย
ไปตามไปไหมอ่ะ
กูดูเช็คนาโนไอ้แบร์ว่าไอ้แบร์มีนาโนไหม
เย็ดแม่กระบะซิ่งว่ะ
รวมหน่อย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 มารวมรถส้มมารวมรถส้มรวมรถส้มมารวมรถส้มรถส้มรถส้ม
ฟังเพื่อนด้วยฟังเพื่อนด้วย
เลยช้าเลย
ชนดิชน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 ดิชนเลย
อย่า
ชนเลยชนเลย
นะระวังมึงชนกันเองนะมึงรอนะเขาห้อยเยอะ
กระบะซิ่งก่อนเลยกระบะซิ่งก่อนเลย
เขาห้อยเยอะนะ
กลับมาเล่นกระบะซิ่งฮัลโหลกลับมาเล่นกระบะซิ่งก่อน
ขวาแตกขวาหน้าแตก
อาจจะสุดหน้า
เอากระบะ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 
กลับมากระบะกลับมากระบะ
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อย
ให้ล่วงเอากระบะให้ล่วง
อะไร
ใครหลุดกลับมาเอากระบะให้ได้ใครหลุดกลับมากระบะ
พี่ก๊อต
ไม่ได้เลยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูให้มันอยู่กูไว้ให้มันอยู่กูไว้มันก็ไม่ได้ไฟในเลยให้มันอยู่กู
กระบะ
กระบะซุนจัดนะเอากระบะก่อน
ว่าฝีมือขับรถกูโหดป่ะ
ปั๊มให้ลงปั๊มให้ลง
เหลือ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 โอ้
อย่าเล่นคนเดียวนะกระบะกระบะ
ไม่จำเป็นต้องตายตัวด้วยมึงถือศพแล้วถอยออกไปเรื่อยๆถอยเรื่อยๆได้นะเว้ย
กระบะซุนจัดนะกระบะซุนจัดนะ
เอาให้ความพอเอาให้ความพอเดี๋ยวยิงให้ เอานาโนไป
เฮ้ยกระบะจะพังกระบะจะพังกระบะจะพังนี่กูกระบะจะพังกระบะจะพัง
กระบะ
แล้วกระบะ
กระบะ
กระบะซุนกระบะซุนกระบะซุน
เอากระบะ
ตามเพื่อนไปตามไปกระบะ
อย่าแหลมอย่าแหลมอย่าแหลมนะ
กระบะพัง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 กระบะลนกระบะลน
ไปลงกระบะไปลงกระบะ
วนวนไว้วนไว้วนไว้
วนวนวนไอ้ยิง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 นาโนไว้ยิงนาโนไว้
มี EMP มาตั้งให้กูคนหนึ่งดิขอคนเดียวขอคนหนึ่งขอคนหนึ่งลงไปตั้งเลยลงไปตั้งเลยขอคนหนึ่ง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 
วนวนก่อนนะคืออย่าเพิ่งลงนะ
ขอคนหนึ่งตั้งเดียว
วนอยู่รอบๆนะเล่นอยู่รอบๆ
ขอคนหนึ่ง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 
เอาปืนยิงไว้ก็ได้
นะ
วิชาวิชาวิชาถือปืนวิชาถือปืน
ขอบคุณมาก
วิชาชมพู
ไม่มีใครมีพีเลยเหรอ
เฮียเฮียหาปืนเขาเจอยังเฮีย
วิชาวิชาวิชาชมพูวิชาชมพู วิชาถือปืน
ชมพูฮัลโหลปืนฮัลโหลน้องโฟกัส
ที่โลกเนี่ยมีพีไหมน้อง
โฟกัสวิชา
มีไหมมีพี่มี
วางวาง
ปักแล้ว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 
ถอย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 
เฮ้ยมาฝั่งโกดัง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 ฝั่งที่เราจอดฝั่งที่เราเข้ามาเราส้มเราส้มเราส้มลงเราส้ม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 
มารวมมารวม
เราส้มเราส้มเราส้ม
มารวมมารวม
เหี้ยอย่านัว
อย่าเข้าวง
รถส้มรถส้มรวมลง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 
ชนไปนะ ปืนมึงชนไปนะอย่าให้ปืนมาเล่นแค่นั้นแหละ
รถเขาห้อยเยอะนะ
ปล่อยพี่ปล่อยรถไฟเราชนะไฟกลางก็จบแล้วเรามีนาโนเยอะ ไฟกลางให้ชนะพี่ฟังผมเล่นไฟกลางให้ชนะเล่นไฟกลางชนะทุกอย่างจบเลย เล่นไฟกลางชนะทุกอย่างจบเลยพี่
กูโดนไล่แก้ปืน
ได้จบแล้ว
เอาศพหาทางออกเองหา
ทำบ้านดิทำบ้านดิ
ลิดน้อง
หาทางนี้
ลิดอยู่เปล่า
เสียหลังบ้านเลยดิเสียหลังบ้านเลยดิ
อยู่
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หลังบ้านอยู่นี่
ศพไปตรงบันไดที่บันไดบันไดบันได อะไรก็ได้มันใกล้เกินมันใกล้เกินมันใกล้เขาเกิน วิชั่นคันสีฟ้าวิชั่นคันสีฟ้า
ตั้ง EMP ด้วยตั้ง EMP ด้วยปักด้วยปัก EMP ด้วยต้องปัก EMP ด้วย รถแตก
หลังบ้านดิ
ตั้ง EMP ด้วยตั้ง EMP ด้วย
กูดิกูตั้ง EMP อยู่กูหน่อย
เออสวยตั้งไป
ดูกูดิดูกูดิ
มึงย้ายศพไว้กลาง ไว้กลางวงหน่อย
เอาศพไว้กลางวงอย่าไปไว้ขอบวงดิ
มึงรอเนี่ยมึงรอรับมึงรอรับเนี่ยคน
มาพี่หน่อยพี่หน่อย
มารถ
เอ้ยเขาวอมาเขาวอมา
ดึงศพดึงศพดึงศพด้วย
ดึงศพด้วยดึงศพด้วย
เล่นสองคนแล้วดึงศพเล่นสองคนแล้วดึงศพ
เข้ามาลึกๆเอามาเข้ามาลึกๆขอบวงตรงนี้ตรงนี้มองหาพี่มองหาพี่
คนปิดตรงนั้นก็พอ เฮ้ยไอ้เซ็ตมึงเอามาให้ทำตัวผู้ชาย
มีนาโนไม่ต้องยิงนะมีนาโน
มีแท็กไปนะ
มาหม่งนะจะมาหม่งนะ
เพื่อนมา
เอามาหม่งนะ
นึงเปลี่ยนมีดกูหน่อยโก้เปลี่ยนมีดโก้
ศพออกดิดึงศพออกดิดึงศพออกดิ ดึงศพออกดิเดี๋ยววันเอาศพออกดิ
ตายไปตาย
ปืนอยู่กับผมอะศพปืนอยู่กับผมศพปืนอยู่กับผม
ปืนตายอีกปืนตาย
สองแล้วนะตอนเนี้ย
กูรถนะวิชั่นคันนึง
โฟกัสหน่อยเนาะโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
แล้วมึงลากไปตรงนี้ดิตรงเนี้ยเออ ระวังเลยว่ามีรถมันมาที่
ไปว่าไปตรงที่ไฟหยิบศพมาหยิบศพมาตรงกระบะหยิบศพมาตรงกระบะมา
เรารู้มาเลย
มีสองคน
ปิดเขาหน่อยปิดเขาหน่อย
ถือศพมาดิมือว่างอ่ะ
เพราะว่าที่มีคน
ถือศพวิ่งดิถือศพวิ่งเลยถือศพวิ่งดิ
มาถือศพไปก่อนดิพี่ถือศพไปด้วยดิ
ถือศพดิเดี๋ยววันเดี๋ยววัน
ศพพี่ถือศพมาถือศพมาอย่าไปนัว
เดี๋ยววันหยิบศพดิคนละศพแล้ววิ่งมาวิ่งตามกูมากระบะตรงรถวิ่งมารถกระบะถือศพ ถือศพแล้ววิ่งมารถกระบะฮัลโหลอย่าหูดับฮัลโหล
ไม่ตรงกลางไม่ดี
เขาชุบตรงเซตรงสีชมพูพี่อย่าวิ่งไม่เท่านั้นตรงลานโล่งเลยเฮีย
วิ่งมาลานซ้ายเนี่ยลานซ้ายโล่งๆเนี่ย
ตรงกลาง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 
มากักลานโลกมากักลานโลก
ไม้ตามไม้ตามไม้ตามดิ ล็อกให้ล็อกให้
ย้ายศพด้วยกันย้ายศพด้วยกันไอโก้กลับมาโก้โก้กลับมาผิดทางโก้โก้กลับมาโก้ไปผิดทางโก้
โทษทีโทษที
วางไปเลยแล้วก็กลับไปเล่น
เฮ้ยยิงไม่โดน
บ้างไงน้องเอาเลย
ไอพี่หาศพเพื่อนหน่อย
สองคนอ่ะมึงเปลี่ยนมีดลุมก็ได้ไหมมึงไม่ต้องเล่นเลย
เปลี่ยนมีดเบิร์ดเลยครับเปลี่ยนมีดเบิร์ดเลย
ขอโทษพี่ขอโทษครับ
ไม้ไปเลยเดี๋ยวมันโดนเพื่อนตายหาไปอ่ะ
ขอโทษพี่ ขอโทษพี่
มันปนได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ หมดยัง
ออกมาแล้ว
หมดแล้วออกเลยออกเลยออกเลยเลย
ใครเป็นคนเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตแล้วน่ะ
ใครอะไรเสียชีวิตแล้วคืออะไร
เด่นนี่
ดูเราเองเด้อ
ระวังนะเว้ยไอ้มันบอกว่าคำที่แบบเหมือนอย่างเงี้ยมันก็โดนเหมือนกันนะเว้ยไปถามมาเมื่อกี้
เสียชีวิตแล้ว
ถ้าแค่นี้โดนผมก็
พี่ชอบอยู่พี่ชอบอยู่ไป
โอ้พี่
อุ้ยอึดอัดจริงว่ะ
พี่ให้ผ่าน
ใช่ไหมพี่
พี่ให้ผ่านเสียชีวิตแล้วพี่ให้ผ่าน
อย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ยังโอเคอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เสียชีวิตแล้วพี่ยังโอเค
ไม่ได้ด่าเลยว่ะโอ้ อึดอัดว่ะ
มันอั้นใจอ่ะ
ขัดปากเนี่ยตอนเนี้ยพอจะด่าปุ๊บมันก็อึบไว้เนี่ย
เอาไว้ก่อน บัตรตามมาแบบเยอะจะมีอีกเยอะที่ตามมา
ไปไหนต่อ
ไปเบลเดี๋ยวกูเอาEMP ตั้งแจกคนในบ้านมึงซะ EMP ก็แจกคนในบ้านไปใครเป็นหัว
เฮียแต่ผมอยู่บ้านใครนะ
บ้านพี่ตังเคอ่ะพี่ตังเคมีใครบ้าง
พี่เจอเกณฑ์ผม3 คน
ได้แบะเหี้ยรถกูข้าง
ใช่ผมบูทลมเล่นอยู่
เล่นปืนไม่มันเลย
เวีย
ไม่โดน
ขอโทษ
ไอ้เหี้ยเสยอย่างงี้จะเสยเลย เสยกูขับไปขึ้นใหม่
จะให้กูเสยรถหรือให้กูเสยมึงเนาะ
เอา
ปืนเรากี่กระบอก
รถไหมอย่างงี้
ปืนเรากี่กระบอกวะ